ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ มาริโอ้หล่อเบอร์นี้ ยังโดนบูลลี่ เจอแฉะแรงหน้ากลมก้นใหญ่ ดูทรงอ้วน มาริโอ้เมาเลอร์หล่อเบอร์นี้ยังโดนบูลลี่ เจอแฉะแรงหน้ากลมก้นใหญ่ ดูทรงอ้วน แจ็คแฟนฉัน นิกกี้ณฉัตรช่วยโต้กลับ พี่อย่าจุดๆๆดีกว่าครับ เป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับ ชื่นชอบทั่วประเทศสำหรับมาริโอ้เมาเลอร์ด้วยฝีมือการแสดงเหนือชั้น รวมไปถึงหน้าตาสุดหล่อที่ทำเอาสาวๆหลงรัก แต่ล่าสุด เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก หนุ่มมาริโอกลับถูกชาวเน็ตรายหนึ่ง ตั้งกระทู้พันทิปบูลลี่แฉเรื่องเกี่ยวกับหน้าตาและรูปร่าง หลังมองว่าเจ้าตัวนั้นไม่รักษาหุ่น วิจารณ์รูปร่างเจ้าตัวและบอกว่าควรลดได้แล้ว เพราะจะออกกล้องแล้วดูไม่ดี โดยได้ตั้งหัวข้อว่ามาริโอคือไม่รักษาหุ่นเลย ล่าสุดเห็นคลิปใน ติ๊กต็อก แฟนคลับเอามาลงหน้ากลมก้นใหญ่ ร่างหนา ดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายด้วย พร้อมระบุต่อว่าลดหน่อยเถอะ ออกกล้องจะได้ดูดี แอนทองก็บอกประจำ แต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่ หลังกระทู้ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับ และชาวเน็ตเข้าไปวิจารณ์เจ้าของกระทู้กันเป็นจำนวนมาก ว่าไม่ควรบูลลี่รูปร่างคนอื่น นอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราคนดังอย่างนิกกี้ณฉัตรและแจ็คแฟนฉันเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจหนุ่มมาริโอด้วย โดยนิกกี้เผยว่าโอ้หล่อนิสัยดีสุดคนหนึ่งครับในวงการ ขณะที่แจ็คแฟนฉันระบุว่ามาริโอมันนิสัยดีน่ารักครับ พี่อย่าจุดๆๆดีกว่าครับ เชื่อผม ไม่อยากให้เพื่อนผมเครียด พี่จะว่าหรือจะด่ามาด่าผมแทนแฮชแท็กแล้วก็ฟังเพลงใหม่ผมด้วยยอดวิวกูน้อย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวกระปุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ